สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้ครูแนนจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ จะเป็นเรื่องไก่ได้พลอยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันดูเลยนะคะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่งในชนบท ซึ่งเจ้าของก็คือชาวนา เขาเลี้ยงไก่ไว้เป็นจำนวนมากๆทุกๆวัน ชาวนาจะปล่อยให้ฝูงไก่ออกมาเดินคุ้ยเขี่ยหากินตามธรรมชาติ ที่ลานดินใกล้ๆกับทุ่งนา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พ่อไก่กำลังเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารที่ลานหน้าบ้านของชาวนาอยู่นั่นเอง มันก็เหลือบไปเห็นพลอยเม็ดงามเม็ดหนึ่งส่องประกายระยิบระยับอยู่บนพื้น พ่อไก่จ้องมองพลอยวิบวับเม็ดนั้น พลางรำพึงขึ้นมาว่า เอกอีเอกเอก ถ้านายข้ามาพบเม็ดพลอยนี้ เขาต้องดีใจมากแน่ๆ และต้องเก็บมันขึ้นมาเลยทีเดียว แต่สำหรับข้า พลอยเม็ดนี้ไม่มีค่าแม้แต่น้อย อันที่จริง ข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ดยังจะมีค่ามากกว่าพลอยทั้งหมดในโลกเสียด้วยซ้ำ จากนั้นพ่อไก่ก็เดินผ่านพลอยเม็ดนั้น และคุ้ยเขี่ยดินเพื่อหาอาหารกินต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของล้ำค่าอาจไม่มีประโยชน์เลย หากตกไปอยู่กับคนที่ไม่รู้คุณค่า เช่นเดียวกับพ่อไก่ที่เห็นเม็ดพลอยราคาแพงอยู่ตรงหน้า แต่ก็มิอาจใช้ประโยชน์ใดๆกับสิ่งมีค่านั้นได้เลย นิทานวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ